มันเหลืองอิหยังไอ้โอ๊ต
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
ขมิ้น
อ๋อใส่ขมิ้นว่าอยู่
อันนี้
นี่เลย
ภาษาอีสานเขาเรียกว่าอ่ำอ่ำอ่ำนี่ก็ต้องใส่เลือดสดๆนะครับเลือดเป็ด
คั่นตะไคร้ดๆ
เอออาจารย์เบ้งี ต้องคั่นตะไคร้พร้อมนี้เนาะ
แม่นครับคั่นตะไคร้ดีๆแล้วก็
เออ แต่ว่าสูตร
หยอดน้ำต้มลงจักหน่อยให้มัน กึ่งสุกกึ่งดิบจักหน่อยบ่ถือว่าเป็นเลือดดิบ
อ๋อ
ทั้งหมด
เพราะว่ามันนั่นก็ว่ามันนั่นบ่สีบ่แดงปานใดอ๋อจะหยอดน้ำต้มลงไปหน่อยหนึ่งติ
แม่นแม่นบ่ให้ก็คือดับคาวอีกเทื่อหนึ่ง
อืม
ที่จริงไอ้
ถือว่าได้ลวกมันล่ะ
ตะไคร้มันก็ดับแล้วแหละ
เออ
แต่เราอยากให้มันแบบกึ่งสุกกึ่งดิบแหน่จักหน่อย
เออๆ
บ่ให้แบบว่าให้มันเป็นเลือดเลย
ให้มันหยังเกาะไอ้อย.นิดหนึ่ง <laughs>
แต่บางคนเขาก็ใส่ไปเลยเขาบ่ได้
เออ
อันนี้คือเป็นเป็ดที่เราฆ่าใหม่ใหม่เป็ดเราฆ่าใหม่ใหม่เราใส่ไปเลยได้อยู่
ครับ เออ อันนี้สูตรนี้เพิ่งเคยเห็นครับผมได้
หรือว่าเลือด
หยังเกาะอาจารย์นั่น
แช่เย็น
ไอ้ บ่ขัวมันมันก่อน ฝัก
อืม
เนาะ อันนี้เพิ่งเคยเห็นครับพี่น้อง
อืม เอามันเป็ดมาคั่วเนื้ออีกเทื่อหนึ่งมันจะหอม
ยังว่านั่นแหล้วเพิ่งเคยเห็นแต่อั่นเขาบีบ คั้นเป็นก้อนเอาน้ำต้มไหม
อืม
อืมแบบนั้นก็เขาเอิ้นสูตรโบราณน่ะแบบนั้น
เออ เออ
ก็
บ่แบบนั้นมันลาบส้ม
เคยก็เฮ็ดกินอยู่ อืม
เออ
อันนั้นมันลาบกินธรรมดาเลยเนาะแบบ
เออ
อันนี้นะหน่อย
ลาบส้ม
ถ้าแซ่บมันบอกมันสิออกแบบนี้มันสิออกแบบว่า มันของเป็ดอะ
อืม
มันคล้ายๆแบบ ออกไทยๆนิดหนึ่งมันได้กลิ่นผัด
แม่น
เออได้กลิ่นขั่วน้ำมันแต่ว่าบ่ได้ใช้น้ำมันพืชเดะแม่นบ่
มันสิมี
ใช้น้ำมันของเป็ด
บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่
มีกี่ใส่น้ำมันเป็ด
ฮะ
ใส่มันเป็ดอย่างเดียวเลย
ใช้มันเป็ด <chuckles> บ่แม่นเย็ดเป็ดนะครับ <chuckles> มันเป็ด <laughs> นี่ครับ สองตัวนะครับ สังหารมื้อนี้คือ เน้นเข่านะครับ
มื้อนี้เน้นข้าว
เออเน้นเข่าครับ
เน้นเหล้าซุมื้อโพด
เล่นเราเกือบตาย
<laughs>
บ้านนี้เกือบตาย
<laughs> ลองเบิ่งน้ำซุปพี่น้องอืม
อืมหวานเลย
ฮะ เป่าได้เด้อครับ
หวานสมุนไพร
อยู่อย่างนั้นสิเมาน้ำซุปเลย
มีถุงเป่าอะไรแบบใส่กระดูกปะ เอออันนี้ก็ได้
เออนี่
เห็นว่านิ่งๆสิเนี่ยเป่าได้เด้อ
อ๋อ บ่มัน
เอา
ซ่อน หลบในนี่
<coughs> จังว่า
เฮ้ย
นะ
คันแม่นตีห้าอีกเป็นไข่เดะนี่ต้มใหม่เดะนี่
โอ้ยมันเป็นไข้บ่หาเว้าหลายเถาะ
<chuckles>
<laughs> บ่เป็นต้มปลาคือมื้อนั้น <laughs> บ่อั่นเห็นน้ำนิ่งๆคือเงียบสนิทนี่คือ
บ่มีอายเด้
เออมันเป็น มันมักเป็นเด้เนาะตั๋วคนได้เด้ เป่าได้เด้อเว้ยผมว่า
มันกบไว้
เออ
เอาไว้ตั๋วคนเขามาแวะ
เออ
หาจั่งซี้ต้มเป็ดด้วย
เออ
มันเย็นแล้วบ่เนี่ย
อืม ควันบ่มีมันว่า
อืม
ควันสิมีจั่งใดมันกลบไว้หมดเนาะควันบ่ขึ้นแหล้ว
มันปิดไว้
เดี๋ยว เอ้า ถึงผักบ่ล่ะอาจารย์
นี่
สารพัดผัก
เอามาบนต้นเลยมันปลูกไว้ข้าง
เออ
นี่ปลูกไว้
เอาขึ้นคือกัน
ตัวนี้ปักขึ้นมา
แม่น ขึ้นอยู่บ้านข้อยต้นใหญ่กว่านี้
ปักคือปักซ้ำขึ้นเลยมั้ย
เออบัดนี้ข้อยตัด ให้มันตอให้มันโป่ง คือจั่งผักหวานน่ะ บ่ปล่อยให้มันเป็น จั่งซี้คือตัดให้มันเหลือแต่ตอบัดนี้มันขึ้นเป็นพุ่ม งามงามเด้
แม่เจ้าก็ยังหิวข้าว
เออ
ฮะ
ไม่เห็นกิน
กินติเจ้า
อ๋อ กินอยู่ โอ้ยกินหมดก่อนนี่สิเฮ็ดได้เนาะ
โอ้ย <chuckles> บอกบ่ได้เดะอันนี้
กิน เออกินโลดกินโลด <laughs>
กินมาก่อนเนี่ย
เออหมดก่อนแล้วตั่วเนาะ บ่ได้
ลางเที่ยไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเท่านั้นเดะ
เออ
<chuckles>
โอ้กินซะก่อนครับพี่น้องครับ <chuckles> สิเบิดก่อน
มาเตือนไว้ก่อนนะ
เตือนไว้ก่อนเด้อ
<laughs>
เตือนไว้ก่อนนะ เมื่อกินนี่หันมาอีก
แต่
เดี๋ยวไล่รวยแล้วบ่เนี่ย
แต่ละหนังนี่บ่ทันได้กินข้าวเที่ยงจักคนเดะนี่ติ <laughs> บอกบ่ได้เดะติ
เตือนไว้ก่อนนะ
อืม
ออกจากหน้าจอปุ๊บเยอะมาไล่ด้วยมายายอยู่ห้อย
เออ
สวัสดีครับเดี๋ยวเอ้า
เออ
มีเสียหิวเลยนี่
<laughs> อ้าวคือจั่งอั่นซด น้ำผู้ละ2บก3บก <laughs>
จักน้ำในแก้วน้ำในถ้วยเดี๋ยวก็ซดไปเบิดเอาโลดช่วงนี้ เออเทน้ำในแก้วซดพร้อมเด้อ
เอา อธิบายเรื่องน้ำนี่นะ
เออ
ว่ามันกรรมวิธีมันคืออหย่าง
เดี๋ยว อันนี้ครับพี่น้องนี่คือเป็น บ้านเราคือเป็น หยังก่อน
มักบ่มมา
หมากบ่ม
4-5 ปีมันได้เนี่ย
เนี่ย
บ่มด้วยเหล้าเอ้ยบ่มด้วยอ้อยดำ
ไอ้ อ้อยดำ
อืม
อ๋อเนี่ยครับ ตอนนี้ผมเริ่มดำซะบ่อยแล้ว <laughs> เจอสูตรอาจารย์ปรีชาเข้าไป
ผมอาจจะเหมือนอ้อยแล้วแหละ
กินแต่เหล้าอ้อยแล้วเอ้ามันก็ให้ก็กินเหล้าขาวซื่อๆอยู่ไหน
เออ เอาพี่น้อง
ดีกว่า
รสชาติ
โอ้โหหวานชื่นใจเป็นหนางี้เลย
อืม อืม
เอาหวานจังได๋จะไม่หนีวะ
หวานอย่างนี้นะท่าน
แต่มันออกหวานเด้พี่น้อง ลองมานะครับอ้อยดำอันนี้เพิ่นบ่ได้หวงสูตรนะครับ
อ้อยธรรมดาก็ได้
แม่นบ่
แต่อ้อยธรรมดามันสิหวานโพด
มันบ่เป็นอย่าง
มันว่าเป็นยา
แต่บ่เป็นยา อืม
มันก็เป็นอยู่ล่ะแต่ว่า บ่รู้ว่าอ้อยดำมันก็มีสรรพคุณเนาะ
เออ
ก็คือกระชายดำกับกระชายธรรมดานี่เนาะ
อืม อันนี้ก็ขอบคุณนะครับปลาแดกบอง FC เพิ่นส่งมาให้จากไอ้
แซ่บอยู่เด้ปลาแดกบวงเลย
เพิ่น
กูว่าแล้วเป็นกู
ขอบคุณไปทางช่องพร้อม ปลาแดกบองเพิ่นได้รับแล้วเด้อครับเด้อได้รับแล้ว2กระปุก
โอ้แซ่บแซ่บ
เออเพิ่น
เฮ้ยปลาแดกบองแม่ปานบ่
บ่ <laughs> แม่ปานบ่แม่นแม่ปานเข็มกมลชัย อันนี้สูตรเด็ดครับพี่น้อง รับรอง อยากกิน
ตักเบิดเลยเพ่ง
อยากกินมา
ลองเฮ็ดเบิ่งลองเฮ็ดเบิ่งสูตรเนี่ย
เออ
ตักเอาเบิดเลยแมงวันมันตอม เอาตัวนั้นน่ะ
อันนี้บ่เป็นสูตรโบราณแม่นบ่ครับ
สูตร คิดกินเองอยู่นะ สูตรแบบว่า
อืม
ไอ้กรรมวิธีน่ะ สูตรโบราณ
เออ มื้อนี้มาพลิกตำราอีกหน่อยหนึ่งติ
แม่นครับ
มีกับล่าน้อยนึง
ก็บ่แม่นโบราณปานใด
อืม
ถ้าโบราณเลยก็คือจั่งเจ้าเว้าคือจั่งเจ้าเว้าแหละปั้น
แต่ว่า ข้อย ว่าแบบนี้มันแซ่บกว่าอันนั้นเดะ คือมันหอม
มันอันนั้นมันคือลาบเหนียวลาบสมที่ว่าปั้นน้ำบักนาวก่อน
อืม บ่ไอ้ คือเนื้อเป็ดเนี่ยมันสิออกแบบหอมคือจั่งอั่น
อันนี้เราที่มันหอมจั่งซี้แม่นบ่
เออ
เราไป เอาไปคั่วกับมันเป็ดอีกเทื่อหนึ่งเราเหลือมันไว้ก่อน
เออจั่งว่านั่นล่ะ เออ
ที่จริงต้องเอาหนังมันนะ เอาหนังมันไปรวน
เออ
แต่ว่ารอบนี้อยากกินหนังมันก็เลยเอาหนังมันไปต้ม
อือ โอ้หนังล้วนใส่คือพร้อมกันนี่บ่
แม่น
แต่เฮ็ดแบบหนังมันสิกรอบไง
อือ อ๋อ
แต่ว่าถ้าเฮ็ดไอ้ที่พวกผมเฮ็ดปกตินะ
เออ
มันจะเอาหนังไปทอด เอาหนังไปทอดเพื่อที่จะเอามันมัน
มันบ่ได้กินหนังบ่เลย
ปึ๊บ แต่ว่าหนังมันจะหดลงบัดนี้
อ๋อ
มันเลยบ่ได้กินหนัง
อืม
ก็เลยเปลี่ยนเป็นเอามันมันมาเฮ็ดบัดนี้
มันนั่น
เอาแต่ส่วนมันก็พอ
ไอ้ที่ว่าตอนอยู่หม้องอั่น รอด่ากันติ
แม่นแม่นนั่นแหละ
<laughs>
เอาส่วนนั่นแหละไปเฮ็ดน่ะ ที่เด็ดเลยล่ะ
เห็นอยู่ตอนนั้นว่าเดี๋ยวไว้หยังวะ
ตอนเนี้ย แต่ว่าพี่กวางนั้นอยู่บ่เอิ้นทั้งกินโอ้เราบ่กินสัตว์ปีกว่ะ
อยู่ ฮะ โอ้ย
เราว่าเราบ่กินสัตว์ปีกแล้ว
อย่าว่าตัวเว้ย
เราเป็นเก่า
เออ
มันเลยเลิกกินสัตว์ปีก
อันนี้มันเกินเก้าแล้วมันเป็น10แล้ว <laughs> แซ่บครับพี่น้อง มาเด้อครับกินนำกัน
เตือนไปก่อนนะหันมาเห็นลายๆแล้ว
นะ
<laughs>
หันมาเห็นลายๆแล้ว
เอา
มีอีกเด้ดิ
ถือท้ากินให้ครับ พี่น้องเบิ่งจังหวัดเด้อครับ
เออ
ข้าวเหนียว
ฮะ อืม
นี่แหละของแท้เลยแหละเนี่ย
ครับพี่น้อง เลือด
ไหนเบิ่งเบิ่งก่อน
นะครับ
อื้อหือ
อันนี้กึ่งสุกกึ่งดิบแล้วบ่แม่นสดปานใด
อืม
ยังไงบัดนี้
อืม
ผักใส่บัดน่ะ
อืม
เยี่ยมเลย
ครับ เรื่องก่อนบ้านเดินพักยังก่อน
ถ้าเป็นอุดรเขาเอิ้นบักตูมไต้หวัน
เออมันรสชาติคือใบบักตูม
นั่นนะ อืม
มันคล้ายๆใบบักตูม
อืม
ตัวนี้กินกับ
อันนี้มันเย็นไปหน่อยฮะ
ห้วย
ได้เลยได้เลยอุ่น
ลองเบิ่งดู
ประมาทบ่ได้เด้
ๆประมาทบ่ได้
อืม โอ้แซ่บเลยวะ
ยังไง
ครับพี่น้อง
สมุนไพรเนาะ
มาเด้อมา เด้อครับมาเด้อครับกินนำกันครับ <laughs> สมุนไพร29ชนิดเอาพี่น้อง
สมุนไพรเนาะ
จังมากันไหมสูตรนี้ไม่หวงลิขสิทธิ์นะครับ ไว้กินนะครับพี่น้องแซ่บ
ทักมาถามเราได้เราสืบทอดไปแล้ว
อ่า เพราะว่าข้อยนั่งเบิ่งเดี๋ยวข้อยสิไปบอก ทีมงานอยู่ทางคุณเฮ็ดแบบนี้
หิวเป็ดมาหาผมเลยบอก
เออ
ใครอยากกินหิวเป็ดมาเลย
เออ เดี๋ยวเที่ยวหน้า อาจารย์ เบ่งมาเดี๋ยวสิ เป็นผู้ สนับสนุนเรื่องเป็ด
อืม
เออ บ่บอกกันก่อนล่วงหน้าเนาะ เอาพี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด
นอนหลับเว้ย
Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องธานินท์กาแฟสะเดิดนำเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกันครับแซ่บๆ